กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การขูดสีจากเหรียญ อุปกรณ์ เหรียญ สี กระดาษ A4 เรามาเริ่มขูดสีกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนำเหรียญอะไรก็ได้ค่ะ ไปวางไว้ใต้กระดาษ และกดกระดาษบริเวณตรงเหรียญให้แน่นๆนะคะ จากนั้นเริ่มระบายสี ใช้สีไม้ฝนไปเรื่อยๆ จนเห็นลวดลายของเหรียญเลยค่ะ เด็กๆสามารถฝนสีได้หลายๆเหรียญเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปถ่ายคู่กับผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ